สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เออ แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือลุงป้าที่เราติดตามมาตั้งแต่ต้นนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะตั้งแต่อยู่ที่หมู่บ้านเก่าที่ป้านะคะ อยู่อาศัยมาแล้วลุงก็ไปอยู่อาศัยด้วยนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเราติดตามมาตั้งแต่ต้นเรารู้เราเห็นว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเป็นยังไง เอฟ ซี ลุงป้าไม่เคยลืมอยู่แล้ว คนที่เป็น เอฟ ซี มั่นใจในตัวลุงป้าเนี่ยจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจจากลุงป้าเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ บางคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าอาจจะไม่พอใจลุงป้าบางสิ่งบางอย่าง ในการพูดหรือว่าการสื่อสารของลุงป้าหรือว่า อะไรหลายๆอย่างที่บางคนก็บอกว่า เออออกไปเพราะป้าลุง วัวลืมตีนไอ้กิ้งก่าได้ทอง อะไรหลายๆอย่างที่เขาพูดถึงกันน่ะแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงป้าจริงๆจะไม่ ออกจากลุงป้าด้วยเหตุผลพวกนี้แน่นอน คนที่พูดอย่างนี้หรือคนที่คิดอย่างนี้คือคนที่ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นคือคนที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะเอาความยุติธรรมให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งคือเข้ามา มาดูว่า หรือว่ามาทำช่องอาจจะทำทั้งทั้งสองฝ่ายว่างั้นเถอะค่ะคือ มาเป็นยูทูบเบอร์ บางบางช่องเนี่ย ถึงกับเชียร์ลุงแต่อีกช่องหนึ่งไปด่าลุงก็มีคืออีกช่องหนึ่งไปเชียร์ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะเนี่ยบางคนอย่างนี้ก็มีหลายคนด้วยนะคะ หลายคนที่ทำแบบนี้นะคะแต่ว่า เราก็จะไม่ไปพูดถึงเขาคือการทำมาหากินของเขาอาจจะทำทั้งสองด้านสองฝ่ายเพราะว่า ทุกทุกวันนี้คือ คนที่ทำยูทูบเบอร์บางทีก็ทำสองด้านนะคะทั้งด้านที่เป็นฝั่งโน้นนำมาเสนอและด้านนี้นำเสนออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า ก็ทำในช่องของเขาเนาะเราก็ไม่ไปก้าวก่ายแล้วกันนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าจริงๆนะ ใครจะพูดยังไงใครจะเป่าหูยังไงนะคะหรือใครจะเอาอะไรมาให้นะถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงป้าจริงๆจะไม่เปลี่ยนใจเลยค่ะเพราะเรามั่นใจและก็เชื่อใจ สายตาตัวเองเชื่อใจในสิ่งที่ตัวเองได้ยินนะคะคือสิ่งที่เราติดตามข่าวมานี่แหละค่ะและก็เชื่อใจลุงป้าว่าลุงป้าไม่คิดจะทำนะคะไม่คิดจะทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ ต่อให้เขาจนแค่ไหนเห็นไหมคะ ทุกคนไปขุดอดีตเขาก็คือ ต่อให้จนแค่ไหนเขาก็ทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา สู้งานทุกอย่างที่เขาอยากจะ ทำเพื่อมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวเขานี่แหละค่ะ เราไม่เคยเห็นเขาไปนั่งขอใครหรือไปเบมือขอใครว่า เอาให้ฉันหน่อยเอาให้ฉันหน่อยฉันไม่มีอะไรจะกินแต่สิ่งที่เรารับรู้ทุกคนรับรู้คือ คนในหมู่บ้านต่างพูดต่างเล่าขานกันว่าลุงป้าขยันมากทำงานทุกอย่าง ทุกอย่างที่ได้มาหรือสิ่งของเพื่อจะมาจุนเจือครอบครัว แถมยังช่วยเหลือผู้อื่นเขาด้วยซ้ำไปทั้งๆที่ตัวเองไม่มีแต่ช่วยเหลือผู้อื่นที่อยู่ในชุมชนที่เขาอยู่เห็นไหมคะทุกคน มันผิดนะคะมันผิดจากการที่คนบางคนพูดว่าลุงป้านั่งขอทานนะคะ นั่งขอทานเขาหรือว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลุงป้ากลับไปเป็นเหมือนเดิม นะคะ อันนี้ เอฟ ซี ลุงป้าได้ยินแล้วทุกคนก็คง ไม่พอใจนั่นแหละค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินมาสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราติดตามมาคือลุงป้าไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดแน่นอนนะคะ แล้วก็ ไอ้ที่บอกเขาว่า คนดีที่ไหนจะมีอะไรนะคดีสองแปดแปดติดตัว สองแปดแปดติดตัวน่ะคุณก็รู้อยู่แก่ใจนะคะถ้าคุณติดตามจริงๆมันได้มาเพราะเหตุใดนะคะ ได้มาเพราะเหตุใดนะคะคุณควรจะรู้ในเมื่อคุณก็อยู่ในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือเขาในบางสิ่งบางอย่างด้วยซ้ำไปแต่คนกลุ่มนี้คนเหล่านี้กลับออกมาพูดเวลาที่ไม่ถูกกับลุงป้าแล้วมาโจมตีเขาทุกอย่างเพื่อให้คนที่ตัวเองติดตามตัวเองเนี่ยเชื่อว่าลุงป้ากระทำสิ่งนั้นจริงๆนะคะ วันหนึ่งเวรกรรมมันจะถึงตัวเองนะคะเวรกรรมจะถึงตัวเองเมื่ออยากเห็นผู้อื่นเขามีทุกข์เมื่ออยากเห็นผู้อื่นเขามีคดีเมื่ออยากเห็นผู้อื่นเขาติดคุกถึงขั้นประหารชีวิต ระวังเวรกรรมจะกลับมาหาตัวเองเพราะสิ่งนั้นเขาไม่ได้ทำเขาย้อนคืนหาตัวเองหมดเลยค่ะคิดดีทำดีย่อมได้ดีนะคะเหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดนะคะบอก คนเรานะคะเจตนาคืออะไรนะคะเจตนาอยากจะทำอะไรนะคะ การกระทำที่เราทำออกไปนั่นแหละก็คือเจตนาของเรากระทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ เราทำดีเราย่อมได้ดีค่ะและได้ดีอย่างยั่งยืนด้วย เมื่อเราทำชั่ว บางบางอย่างบางชั่วบางอย่างที่เราทำอาจได้ดีในวันนี้ แต่ไม่นานความชั่วที่เราทำมันจะปรากฏให้คนอื่นได้เห็นมันจะไม่มีคำว่าได้ดีเพราะความชั่วอย่างยั่งยืนนะคะวันหนึ่งความชั่วที่เราทำออกมาเปิดเผยตัวตนของมันนั่นแหละค่ะเราจะไม่เหลือสิ่งใดๆที่เราทำชั่วมานั่นแหละค่ะเหมือนที่เราทำชั่วนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะเราก็ได้คงถ้าใครได้ไปดูคลิปของเสี่ยบอยก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ท่านนายกนะคะ นายกไอ้กุดเรือคำใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไร นายกเทศมเทศมนตรีใช่ไหมคะ มายเลิฟเจเจก็พูดผิดพูดถูกนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ก็คือจะมาเปิดไองานกีฬาให้กับลุงป้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าไปดูคลิปไปดูไอ้ไลฟ์สดที่จำปาดงเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องที่จำปาดง และก็กำลังใจให้ลุงป้านะคะ คือเปิดการแข่งขันกีฬาเซปัตตะกร้อพรุ่งนี้เนาะท่านนายกก็จะมาเปิดนะคะ มาเปิดงานให้เนาะก็ดีใจกับทุกคนนะคะ แล้วก็มายเลิฟเจเจก็ชื่นชอบท่านนายกคนนี้นะคะ ท่านมีความคิดที่ดีและเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากนะคะ ก็คือสนับสนุนทุกอย่างที่ทำความดีนะคะ ก็คืออยากให้ชุมชนของเขาแข็งแกร่งปราศจากยาเสพติดนี่แหละค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนรู้รักสามัคคีนะคะ เหนียวแน่นกันนะคะ เหมือนที่ท่านพูดนั่นแหละค่ะ เอสวรรค์สร้างหูให้เรามีสองหู ฟังหูไว้หู ใครจะพูดให้ร้ายใคร ฟังหูไว้หูนะคะ แล้วก็ไปตัดสินใจเอาว่าสิ่งไหนที่เป็นเรื่องจริง สิ่งไหนที่เป็นการใส่ร้าย ก็ให้ไปตัดสินใจเอา เพราะเรามีหูสองหู อย่าฟังแค่ข้างเดียวนะคะ ให้ฟังทั้งสองข้าง จะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรเห็นไหมคะ ท่านพูดมาเนี่ยก็คือ มายเลิฟเจเจ ชื่นชอบนะคะ ความคิดแบบนี้เพราะว่าคนเราอะเมื่อจะเป็นผู้นำแล้ว มันก็ต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้ผู้อื่นได้เห็น และก็ชื่นชอบในตัวท่าน เพราะว่าเห็นว่าท่านทำความดีนะคะ คือชุมชนของเรามีความเข้มเข้มแข็งนะอะไรก็มาทำร้ายชุมชนของเราไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าช่วยกันสนับสนุนทุกๆคนนะคะ ที่คิดดีทำดีค่ะทำความดีเถอะค่ะ ความดีเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรานะคะ ให้รอดพ้นนะคะ จากการที่ผู้อื่นผู้ใดจะมาให้ร้ายหรือปักปำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าเราคิดดีทำดีเสียอย่างนะคะ ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะ หรือใครก็ขุดประวัติที่มันไม่ดีของเราขึ้นมาประจานไม่ได้ ในเมื่อเราทำความดีมาตลอดนะคะ หากใครที่ผิดพลาดไป เรากลับตัวปรับปรุงตัวเองกลับใจสังคมให้อภัยเสมอค่ะ แต่เมื่อรู้ว่าผิดแล้วยังจะเดินต่อ สังคมยังอยากจะให้อภัยไหม ในเมื่อผิดแล้วไม่รู้จะคำว่าผิด ผิดแล้วยังอยากจะทำต่อ เราก็คงไม่สนับสนุนนะคะ เราก็คงเลิกสนับสนุนกันนะคะ หันมาสนับสนุนคนคิดดีทำดีทำความดีนะคะ เพื่อผู้อื่นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ บริษัทมนโฮมโฮมซับนั่นแหละค่ะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนมาดิพิษของคุณเลชนีลูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดนะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเราค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ